ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลตามโครงการถ่ายทอดขยายผล และแลกเปลี่ยนองค์ความรู้การดำเนินงานองค์กรคุณธรรม ระหว่างหน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข บริหารราชการส่วนกลาง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้ จนยกย่องเชิดชูบุคลากรของหน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขส่วนกลาง ที่เป็นแบบอย่างด้านคุณธรรม พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา ซึ่งเป็นผลสะท้อนถึงกระบวนการในการพัฒนาคุณธรรมที่ได้มาตรฐาน จนบุคลากรเกิดความเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในเชิงประจักษ์ และเป็นแบบอย่างให้บุคลากรรายอื่น ได้ในการกระทำความดี อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างระบบคุณธรรมของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ที่จัดทำคำรับรองการปฏิบัติราชการระดับหน่วยงาน ในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขประจำปีงบประมาณ พศสอง ผลงานการดำเนินงานองค์กรคุณธรรมต้นแบบต่อไป ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ครับ <coughs> ท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ท่านนายแพทย์ยงยศธรรมวุฒินะครับ ท่านบุคลากรผู้ได้รับรางวัลกู๊ดกาย สองศูนย์สองศูนย์ นะฮะ ผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่าน แล้วก็ทุกคนนะฮะที่รับชมการถ่ายทอดผ่าน Facebook Live ในวันนี้ทุกท่านนะครับ ผมก็มีความรู้สึกยินดี แล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลตามโครงการถ่ายทอดขยายผลแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ การดำเนินงานองค์กรคุณธรรมระหว่างหน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ราชการบริหารส่วนกลางประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้ อย่างที่เราทราบว่าบุคลากรของกระทรวงสาธารณสุขเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญ แล้วก็ทุกคนนะฮะในประเทศไทยก็ยอมรับว่าพวกเราเป็นคนเก่งนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่จะต้องรำลึกถึงก็คือการมีระบบเสริมสร้างระบบคุณธรรมนะครับ นอกจากตัวเราเองแล้วของสำนักงานหน่วยงานของเราให้มีความเข้มแข็ง แล้วก็ที่สำคัญก็คือให้กระทรวงสาธารณสุขของพวกเราเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบอย่างยั่งยืน ความสำเร็จครั้งนี้จะเกิดขึ้นได้อยู่ที่ตัวเราเองนะครับ ก็คือพวกเราทุกคนเราต้องเป็นแบบอย่างด้านคุณธรรมพอเพียงมีวินัยสุจริตจิตอาสา นอกจากนี้แล้วนะครับ เราต้องผลักดันให้มีกระบวนการพัฒนาอย่างเป็นระบบมาตรฐาน แล้วก็เป็นแบบอย่างให้คนอื่นกระทำความดีต่อเนื่องกันไป เรื่องคุณธรรมเป็นเรื่องสำคัญรัฐบาลก็ให้ความสำคัญ แล้วก็มีการพัฒนาในพวกเราทุกกลุ่มวัยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยจะมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ ตามยุทธศาสตร์ชาติหรืออะไรก็ตาม เราเองก็ต้อง เน้นที่ตัวพวกเราเองด้วย การพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ตามยุทธศาสตร์ชาติ การมีค่านิยม มีวัฒนธรรมที่ดี ด้านคุณธรรม จริยธรรม มีค่านิยมที่ถูกต้อง แล้วก็เปลี่ยน กระบวน แนวความคิดหรือ mindset ของพวกเราก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่เราทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน และเพื่อผลประโยชน์ประเทศชาติ มากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัว นะครับ โดยอาศัยหลักธรรมาภิบาลจริยธรรม อันนี้ก็เป็นทั้งนโยบายของรัฐบาล แล้วก็เป็นของกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขเองเรามีแผนแม่บทนะส่งเสริมคุณธรรม กระทรวงสาธารณสุขฉบับที่หนึ่งนะครับ ในช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งอันนี้ก็เชื่อมโยงกับแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นเดียวกัน อันนี้เราก็เป็นแผนแม่บท แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือตัวของพวกเราเอง พวกเราพี่น้องชาว กระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ย เราก็มีตั้งแต่ ปูชนียบุคคลในอดีต เรามีสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ท่านก็เคยบอกเรามาแล้วว่าผลประโยชน์ ส่วนตัวนะก็เป็น กิจที่สอง ผลประโยชน์ ของเพื่อนมนุษย์นี่ก็ถือว่าเป็นกิจที่หนึ่ง เรามีค่านิยม เอ็ม โอ พี เอช ที่เราก็พยายามผลักดันให้เกิด เพื่อให้พวกเราเอง สามารถพัฒนาตัวเองจากภายใน คงไม่อาจใช้กฎหมายหรือระเบียบอะไรมาทำได้ ถ้าพวกเราเองเนี่ย ไม่มีความ สร้างค่านิยมนี้อยู่ภายใน เรียกว่า ระบบสังคมคุณธรรมแบบระเบิดจากข้างในให้เกิดความยั่งยืน
มันมีทุกส่วน
อยู่ที่
เอาเอาแมสออกนะครับ เวลารับจะได้ถ่ายรูป
สอง นายธีรศักดิ์ สิงห์ทอง เจ้าหน้าที่ธุรการกองกลาง
อ๋อ
คุณธรรมจิตอาสา สาม นายกฤษณะ ธีรพัฒน์ นิติกรกองกฎหมาย คุณธรรมจิตอาสา สี่ นางทิติบดี เสนสะอาด นักวิเทศสัมพันธ์ชำนาญการ กองการต่างประเทศ คุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา ห้า นางสาวมริวรรณ สุขสอน พนักงานพิมพ์สสาม กองการพยาบาล
ยินดีด้วย
คุณธรรมพอเพียงวินัยจิตอาสา หก นายชัดพิมุข ชินวงศ์ เจ้าพนักงานเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ชำนาญงาน กองตรวจราชการ คุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา
ยินดีด้วย
เจ็ด นางสาวสุภาพร ไทยแท้ นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ กองตรวจราชการคุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา
ยินดีด้วยนะ
แปด นายชินวุฒิ วิมลรัตน์ปัญญา นักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการกองบริหารการคลัง
ยินดีด้วย
คุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา เก้า นางสาวสุพรรณี เพชรนอก นักวิชาการเงินและบัญชีกองบริหารการคลังคุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา
ยินดีด้วย
และสิบ นางสาวนางดารณี นนทสวัสดิ์ศรี นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ กองบริหารการสาธารณสุขคุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริต
ยินดีด้วย
ขอเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขและรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขให้เกียรติถ่ายภาพกับผู้ที่ได้รับรางวัลในกลุ่มที่หนึ่งทั้งสิบท่านค่ะ
นะคะ หนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นางสาวสุนิสาเงินกัน นักวิชาการสาธารณสุขกองบริหารการสาธารณสุขคุณธรรมจิตอาสา นางสาวดุษณีพรชัยสุขสิริ นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ กองบริหารทรัพยากรบุคคล คุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา นางสาวสาวรักษ์ชิดจาด นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ กองบริหารทรัพยากรบุคคล คุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา นางสาววิไลวรรณประโยชน์ นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ กองบริหารทรัพยากรบุคคล
ดับไฟลงนะ
คุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา หก นางสาวดารณีคำพีระ นักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญ กองยุทธศาสตร์และแผนงาน คุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา นายธนากร ภูลวงศ์ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ กองยุทธศาสตร์และแผนงาน คุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา นางสาวบุภกร อุดมทรัพย์ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนกองเศรษฐกิจสุขภาพและหลักประกันสุขภาพ คุณธรรมจิตอาสา นายสกลฤทธิ์จุติภูมิ นักวิชาการสาธารณสุข ชำนาญการพิเศษ กองสาธารณสุขฉุกเฉิน คุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา และนายชาวลิต รัตนโกศรีกิจ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการ ศูนย์เทคโโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารคุณธรรมจิตอาสา และขอเรียนเชิญท่านปลัดและรองปลัดท่านรองปลัดค่ะให้เกียรติถ่ายภาพกับกลุ่มที่สอง
นะคะหนึ่งสอง
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ในลำดับต่อไปจะเป็นการมอบใช่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
โอเค เอาเลย
ไม่ไม่
พร้อม